Into the
เปลี่ยนยาวมาเอาครับแม่นด้วยครับโรนัลโดเอาบอลลงได้เข้าขวาแต่งเข้าซ้ายอีกทีครับแล้วก็ซัดไปติดบล็อก
กุสตาโวทิ้งมาให้กับโรนัลโดเนี่ยครับ จริงๆก็ยืนเกือบๆจะเท่ากับ ลายเกมรับของ อาดาร่าเหมือนกันนะครับ
โรนัลโดวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ หนึ่งศูนย์ครับอานาเซอร์บุกมานำเอาอาดาร่าไปแล้ว
โอ้โห นี่แหละครับ และยิงเสียบมุมเลยนะครับสำหรับโรนัลโด ได้ฉลองท่าซิลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประตูที่สิบของเขาในลีกซาอุดิอาระเบีย
ที่ กาลีเปิดช่องมาโรนัลโดถึงก็จิ้มลูกนี้โอ้โหยังไม่ผ่านนะครับซ้ายมีโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดจี้เข้ามาแต่งออกซ้ายแล้วกดลูกนี้โอ้โห สามศูนย์ ครับนี่ยิงเสียบมุมเดียวกับทาริสก้าเลยครับได้มาจบแล้วครับเกมนี้
โอ้โหทำไปทำมานี่มีลุ้นแฮตทริกด้วยนะครับสำหรับโรนัลโดไม่ถึงนะครับสำหรับมิยาโตวิช โอ้เสียท่าครับลูกนี้พยายามจะตามแล้วไปไม่สุดนะครับเอาเฮด้าตัวสำรองที่เพิ่งลงมานะครับโอ้โดนโรนัลโดเผาครับโอ้และยิงลูกนี้ได้เฉียบขาดมากๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งใน
การิบการิบเปิดโด่งมาโรนัลโดโขกโอ้โหแต่ว่าโด่งข้ามคานครับ
โอ้โดดขึ้นมานี่เหนือกว่าทั้งสองคนเลยนะครับ
อ้าวโรนัลโดหลุดเดียวเลยครับโรนัลโดลูกนี้หลบประตูแล้วก็โล่งๆซัดก็โอ้โหไม่เข้าครับเข้าไหม
โอ้โหต้องชมคนนี้เลยครับอับดุลลาอัลยูเซฟครับมากวาดทิ้งออกไปได้ครับแตะหลบผู้รักษาประตูได้นี่บอลกำลังจะเข้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่สไลด์กวาดทิ้งไม่ได้นี่ยังไงก็เข้าครับ
ราชามีสอดขึ้นมาโรนัลโดพลิกได้เข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้บดไปหน่อยครับโรนัลโดเอากานำเปิดโด่งมาลูกนี้โรนัลโดซัดโอ้โหฉลับ
จริงๆต่อให้ไม่ล้ำนี่ก็ไม่มีโชคอยู่ดีเลยครับ โอ้ดูครับ
ครับโรนัลโด โรนัลโดยึกยักอยู่ยังไม่เปิดซ้ายหยอดโด่งมาได้บอลเล่โอ้โหโดนไม่ดีจะหันมาเจอบอลเอายิงวืดซะอีกโอ้โห เอาครับโรนัลโดวิ่งมาแล้วยิงลูกนี้ มันโด่งข้ามคานอีกครับ
โรนัลโดยิงประตูในบ้านยังไม่ได้นี่ต้องไปแก้เคล็ดอะไรกันหรือเปล่า
อ่าครับอีกครั้งหนึ่งครับครั้งที่สามโรนัลโดยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โหวันนี้นี่
ยิงไปโดนกวาดออกมาจากเส้นครับโดยอัลยูเซฟ ครึ่งหลังก็ได้โอกาสยิงฟรีคิกโอ้โหทิ้งขึ้นหน้ามาโรนัลโดได้หลุดมาแล้วโรนัลโดจับขวาแล้วโอ้โหไม่ได้ยิงจังหวะสุดท้ายโดนเสียบร่วงลงไปผู้ตัดสินว่ายังไงครับได้หรือเปล่าโรนัลโดฟ้องจากจุดโทษแต่ว่าเหมือนผู้ตัดสินไม่ให้ครับทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่ว่าไม่ได้ยิงครับ
หนึ่งนะครับบอลที่โรนัลโดพยายามจะควบและหาสอดยิงแต่โอ้โหลูกนี้สกัดเข้าที่บอลนะครับ โอ้ถือว่า
คืนกลับมา เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษได้โขกลูกนี้มาโรนัลโดแต่ว่าก็หม่งไปตรงตัวของเอเบซี่ครับ
เปิดมาจากกุสตาโวนะครับ เอบาซี่ก็เซฟไปได้ไม่พลาดนะครับ แนวรับประกบพลาดแล้วด้วยนะครับอัพฮา
โรนัลโดจับขวาซัดลูกนี้ก็เหินข้ามคานไปครับเอากระนำเอากระนำเปิดมาตรงนี้โรนัลโดงงมาแต่ว่ายังโดนดักเอาไว้ได้นัสเซอร์ทางซ้ายครับโรนัลโดโรนัลโดมา ทาริสกาแทงต่อมาโรนัลโดมายิงจังหวะแรกโรนัลโดซัดด้วยซ้ายก็ไปติดบล็อก ซัดลูกนี้ก็โหเหินข้ามคานไปก็เชียร์ให้โรนัลโดซัดเองเลยละครับ แต่ฟรีคิกตรงนี้นี่ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะครับ วิ่งเข้ามายิงลูกนี้แล้วโอ้โหเข้าไปแล้วครับประตูแรกของโรนัลโดในบ้านของตัวเองนะครับที่มาซูพาร์คกลับมาสู่เกมได้แล้วครับอัลนาเซอร์
โอ้โหประตูสำคัญที่ทำให้อานาเซอร์กลับมามีลุ้นสามคะแนนในช่วงเวลาต่อจากนี้เลยนะครับเลยทำให้เอบาซี่เองก็อาจจะเสียจังหวะไปนิดนึงด้วยนะครับช้าไปก้าวหนึ่งเนี่ยเสร็จเลยครับ โอ้บอลมัน ตกพื้นพอดีครับ